บัดนี้วันที่22มิถุนาย,ยน2568ครั้งที่53ข้าพเจ้าวิชดาตระเวนบุญขอถวายเสียงสดพระยายพระตูตพระปร,ะริตยและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมาพุชาสังค่าภูชาริยะตุงชาแต่ครูบาอาจารย์ทาไหรยขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีแต่ตึกเลื่องได้มีประมทิฏฐจต่อในอัคะระพเนจรในบทสดอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิด สวนที่หนึ่งบทกาพระรัตนตอัยอางสาสาส์สาาัมมาสโตพุโตภะวะพุทธัง g h a p a t t a g า u g a t จวะคาโตภะตาธรรมโมธรรมังภะตามีสุปัตตะมโนวะโตสาสังโสังคังมะมามีบทสวดที่สองบทสวดบูชาพระไัรวพิณะอาห์สัมาสมุโตสุจีรังปร,ริณีพูตโตคูเคอิธนามะโนธานีปะละมีภิจติสติอาญาวชิวังอรางพุทัังม t ั a g ัง p า t t a g h โต a t เ e ม i รัตนาตยังธรรมังจารานีเจดทินา บทสวดที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลีสูอัจฉริเทวตาสปรมัญญาจาตุตันตุสักขะมุคลังสักเคกามีจัลุเตสีคาตาเวจันตวิเชวินาเนตีเประจากามีตาลุวะนาเคหาวทุนี้ขตดเตกุมาเจยันตุเทวาตาลวิจเนยะกักรนาตีรันตาสันทียังม่นีสตวังสาธุเมตุตันตุธรรมะตวนากกัลลอยัมพัตตาธรรมะตวานักกัลอยัมพัตตาธรรมะตวากาลลอยัมพัตตา บทสวดที่สี่บทสวดบูพะพาคณามาตรนาโมตสัพพะโรหะโตสัมมาสัมพัสนาโมตสัพพะโรหะโตสัมมาสัมพัสนาโมตสัพพะโรหะโตสัมมาสัมพุทธับทสวดที่ห้าบทสวดไตรจารนคมพุทธังสารังัจามิธรรมังสารังัจามิสังฆังสารังัจามิจุดิมติพุทธังสารังัจามิจุดิมติธรรมังสารังัจามิจุดิมติสังฆังสารังัจามิตัติมติพุทธังสารังัจามิเตติธรรมังสารังัจามิตัติมติสังฆังสารังขจามิ บทสวดที่6บทสวดตัดจากที่ยะคาถานาติเมตรานังอัญังพุทโธเมศรานังวลังเอเตนะสัจจวัชนะสตทิเมหุตุสัพพะนมติเมศรานังอัญญ์ธามูเมศรานังวลังเอเตนะสัจจวัชนะสตทิเวหุตุสองภาษาบทสวดที่7บทสดติกรณะมะนามะคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตะสัรีราชิตตังธรรมเมนะเมรัตนะภูตะวิสุทธเส้าลังสังขังนะเมรัตนะภูตะ สุวิสุสีราธิจิเอตังนาเมติสารนังรัตนตนยังวะหังสัมโมสะโมสริตะวะัตถุวิเศษสะปูตังอัญโยยายุตตะคูณะเยโอคะวะสัปะรวะวัตตังอันสุมิตะยมิติตะเตวะยะถาติมหเมเอกังวินาตะทิตะ เลสะมะสามภาเวนะโลเกกาธาจิจะจิเลจะปาตุภูตังคามพีละยานะวิทยาอตติภูทะรันทางวินยูหิปัติปะณะเนหิวิวัญญะลูปังโลกาหิเกหิจิกะกันจุป,ปะลัมพานียังเกทันจิสุจิวิธิตังคุ่นากายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิ สุตามปีสมุตสมุปัสตังนามัสสีสุธาปะสาธาพานังบุญยะทิกานะมะสมุตตะมะบุญยะภูมังทุกขาปามุจจนาสุขะสารังขาตานังปูงชาละเหสุปัลมังอภิปูตเถเนยังนิพานจัจจยายุปนิสสะรันทางสัมมาทิเรสะมะละโลทะ นะสิทธิยาจาาสาทูหีอัตถะปูเลหูปัสเสวานียังปาเลหีจาปิตาระานางขะมานียะเมวะตัสมาหิตังติาระนังสารานังขะตามหาลันตินทิวังคระนะเนสุนามัสสะมะนาปูเชนะจาปีศสะตางสุปสานตะจิตตาตัดถานุปาลิจริยาสถา,าละตาจะบุญเคณตัดถา สุะเตนะสุขีพเวมุเตเชนะตัดจะกถาปิสุวันติโหนตุโยเจทะธรรมวินายามหิปะมาณปาโูโตโลกุตตาภิสมมยโยนิยโตสมโมชังตัดโสปะนิจยะจะยายะ,ยะ,ยะมะยามปิโหนตุวัตถุตยเยปรินิโตสุปสาธากาโลบที่แปด นามกัลลสิทธิยะคาถาโยจักุมาโมหะปราปคากันสาวิพุโตสุกโตวิมุโนปาราสปตาวิโนเจยันโตปาเตศิเฆมาชนะตังวิเนยยางพุตังวันนันตังศีลสารนามามีโลกาสนากรจะวินานยักันจะตันเตจัตตาติยะสิทธิโหรโตสัพันตาลาจะวินานสะเมโตทมโมชโชโยตัสสัสสัสตุสัสตุสัสเตโยกัสนุวิสุทธิมาคานิยานิกังทำมาวันลังปะทาลีสาตาวะโรสันติกโรสุจิโนทำมังวันตังศีลสารนามามีโมหะปะ าหลังกัปสันตทาหายป์เตชะปเตเจยสิทธิที่หนตูสัพพันตราจัววินานเมนตูสัพพรมาเสนาสุกตานุโยโกโลกัดสัปปปูปิเคเตชเชตาสันโตสยางสันติมิโยตะโกจับสวาคาตัทธมังวิธิตังกะโลตีสังฆงวาลันตังศีสังนามีพุทธานุภูตังตมาเและจิตจริงตันเตชะปาเตเจยสิทิที่หนตูสัพพันตราจัววินานเมนตูบทที่9บทสวดนโมกาอัตคาถา นโมอราตโตสัมมาสัมพุทธะมเหสีโนนโมอุตมะธรรมมสจาตะวาคาเตจาวะเตนิธานโมมหาสังฆาสาวิสุทธิวิสุทธสีละจิิโนนโมโอมาตาลาลัสารัตะนัตยาสาทุกานนโมกมาติจัดสาตาเถรวัตุตยญาสตินโมกาลปภาเวนะวิกาจารุปัตถวานโมกาลปภาเวนะตุวันติโอนตุสัพพะนโมกาลเตเชนะวิธีโหมีเตชวาบทสวดที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตรเอวาเมสุต,ตังเอกังสเิยางพระกวาสเกววิหานติกติตถุนดิมังม,งมหาวเนมหัตาพิขูลันเทานานสิงปัจจมาพิขูลพิขูสติสัพเพวาาเตหิตัสิโรกธาตุเทวตาเยกุเยนัสันติสตาโหติพุตัตงพัฒนายะพิขูสังฆญจะอัตโข,ขจ,จะตูนางสุทาวาตกายิกานางเทวานางเอตระโหติอายังโขพระกวาสเกวีวิหะรติ ปีและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคูลันเทดาลันทิงปัจจามัทีพิคูสเตหิตสัพเะเหวาละหันติทัศสารยโยกาธาตุหิเทวตาเยกูยเยนสะสันติปิติจาโหติวัตตันพัสนายะพิคูสังคันจจยันนูนะมยามปีเยนะภควาเตนูปสัสสังกะเมยยะมาอุปสังมิจวาพระวันโตสันติเกปัญเจคาถาปาเตยะมาติอัตโก ตาเทวตาเสยยาตาติดนดานาเพลราวาปุริโสสามชีตังวาพาหางภาษาเสยยาปาษาที่ตังวาพาหางสามที่เจยะเอวามวาสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาพวันโตปาละตุปุระโตปาตุระหังสุอตัตโกตาเทวตาพวันตังอภิวาเอตวาเอกมันตังอาคางสุเอกมันตังธิดาโขาเอกาเทวตาพวันโตสันีเอกมาคาถาอาภาสิมา สมัยโยปวาวะนาสมิงเทวกายาขมาคาตาอาคาต่าวา,าอีบางธรรมะสายยังทักติตาเยาวาปปร,ราที่ตังตักสังคาเตียตะขัวราเทวตาพันโตสันติเกอีบางคาถาอาภาติจาระพิกาวสมาคาทางสุจิตตังอัตโนกูชูกามากลางสุสาละทีวะเนตาหิฆะเหตวะ อิทยานีรักติปฏิตาดีอ拉โคอัปลาเทวตาบันโตสันติกีมางคาถาอาพาติเจตวาขีรลังเจตวาปาขีรลังอิทขีรลังโอหัสมะเนชาเตจรันติสุทาวิมาราจากักขุ มาตาสู่ทันตาสูสูนาคาเสียตโคอัปราเทวาตาวันโตสันติีมังคาถามาตีเยเกจิพุทธังสานังคาตาเสนาเตคามิสันติอปริยาภูมิปะหาย,ยามนุสังเทหังเทวากายานังปร,รีบูเลสันติอตโคตาเทวาตา อนาโขภะกวาพิขุอามันเตสีเยกูเยนะพิกกเว้าเสเศสีโลกาาตูเทวตาสันติเปนติตาโหติฆาตนาทาตนายพิพิขูสังคัญยาเยปีเตพิกกเวอาเหตสูงมา,านานา,นา,นานหานโตสามารสมุตติสามปีพระวันตานางเอต่ลมาเยวะเทวตาสันติเปรติตาอาเหตสูงเยอะ เสยยาถาปีไม่หางอิจระฮิเยปีเจพิเกวีพวีสานเตนะคะมาธานางอาหันโตสามาสามุตาเตสัมพิวตาอิสระายเยวะาเทวตาสันติปติตาพวิสันติเสยยาถาปีไม่หางอิจระฮิอจิกิตามิพิเกวเทวายานังนามามิกิตายิสัมิพิกเกวเทวากายังนานามามิเชสีสามิพิเกวเทวากายังนานามามีตังสุนาถาถาทุการนามาสีกโลถาพาศิสามิเตเอวานพันเตติโคเตพิขุวันโตปันจันโสสิงราวาเอตัโวจะ สีโลกะมานุกัสสามิยะถากุมาตาสศิตาเตเยสิตาสิริข้าพรงปะหิตาตาตะมาหิตาปูสุสีหาละวัสสีนาโอมะหังสาพีนุโรโอทาตามานาสาสุธาวิปัสสันนามะนาวิรามินโยปัญจสเตตาตะวะวเนกปิตตะวเตตโตอมันตยีสัทธาตะวเคศเนรเตเทวกายาพิคอาพิกันตาเตวิชาณะพิกวโวเตจักขปะมังสุตวาพุทธสาตนะ เตสามปตุละหูยานาอมนุษสานทาตนาอาเปเกสตรามาทาขุงสหตาละอาธาลันตาลีสตังเอเกสหัสานามนุษสานธาตศสุงอาเปเกนันตามาทาขุมทีสารดบาปูดาาสุงตัดจะสภัยายาวะคิดว่าจะตุมาตโตมันดีสาธาสาวเกและเนและเตเทวาก้อนกันตาเตวิชานาซุกกะโรเยวหังกิตใจยิสามีคีรายอนุปูรัสโสสัตสหัสายกขาคุม มากับปิดออาไว้อีทิมันโตชุติมันโตวันนววันโตยะสัตติโนโมทมานังอพิกามูพิกุนางสัมนติงว่านางชาติสะหัสขาเขมะวัายาขานานัตโตวิโนชุติมันโตวันนววันโตยัสัตติโนโมทมานังอพิกามงพิกุูนางสัมนติงว่านางอีทิมันโตชุติมันโตวันนววันโตยะสัตติโนโมทมานังภิกามงพิกุูนางสัมนติง ว่านางอีเจเตโสสาสหาสายยาขานานนต์โตญโยชิตันโตชิตมันโตวันมันโตยสาสัตตินโมธรรมนางมิการมิกนุนาสมัมปชิงว่านางเวสามิตาปัญจสเตะยาขานานนต์โตญโย อีที่มันโตจุดที่มันโตวันวันโตยาสัตย์ที่โมทนามังวิการมุงวิขุนาสมันติงว่านางทีโรราชาคาโตเปปุตตาลนิเวตาหญิงวิโยนางสตาสหาสังยการไปวิรูปสัตติกุมารราชาคาโตโสปะคัสสมันติงว่านางปุริมาทีสังราชธาดาลุปัสสาติกะพานาในติปติมหาราชยาสัติโตปุตตติจารสาวะโอิตินามนามหาปะริงชุดมันโตชุดที่มันโตวันวันโตยาสัตย์ที่โมทนามางวิการมุงวิขุนาสมันติงว่านางทศจรรย์สังราชาวิรูตตปัสตาติกขวสารานติปติมหาราช ยัตติโตปุตติตาตาก็โรยที่ตะนาณามหาเิดาอิีิมันโตชีวิมันโตวันวันโตยัตติโนโมทนางมีกรรมขุนนางสมันติวานางปัจจิมาทีสังราชาวิรูปขปัสสตตินะคะนางอฏิปติมาราชยัตติโตปุตติตาตาก็อิยิม่ตนาณามหาอะไรอิกิมันโตชีวิมันโตวันวันโตยัตติโมโมทนางมีกรรมขุนนางสมันติวานางอุตระทีสังราชกูเวโรตพตาตติทะกขนางปฏิปหะราชยัตติโตปุตติตาตาก็โรยที่ตะนาณามหาอะไรอิกิมันโตชีวิมันโตวันวันโตยัตติโมาโม มันติงวารังูลาทางที่ด่างถ้าถ้าโถท้า นาวิร <S preach science> ูทโกปชินาวิรูปขกขเวลดวลังทีต่างจโตโรเตมหาราชาะมันตเจโตโรทีตานาลันาอังคสุวเดกับเบตวันเตตังมายาวิโนทาสอาคูวัจจะนินิสาสถาบายาคูเคนเวกันถูทิถุเจวิโชตจัจันตโลกกาวัตโสจันทรินุมัตุนิวัตุกปนาโทโอมาเยโตจักเสวัตุโตมาเจริงติตเเสโนข้าวโพนโรราชาตโนรัพโอะอาคูปันเจสิโขเจวัติงพหลูสืเยวัชบุรเอเตจันเขจราชาโนกับพะโพสหาลาชุบีโมธมานังบิกามุบิกุนังสมันติงวัง อาถาคูนาลสานาคาเวาสาราสหตตาภะกามาะนะกรมรัตตะละ ภูปายาคาสหายาทิปิยามุนาทรสหาจากคูนาคายาสัสสติโนเลวันโนมหานาโคโศปฏามินติงว่านางเยราคาราเชสหาสาหาลติที่พาที่จะปักวิสุทธจากคูเวสาย,ยาสาเตวันนามาเชตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังพยาญนตา,านาคาราชาณามาสีสุรณโตเขวามากาสิพุโตสานาอิวจะหิวเพราะว่ายันตานาคาสุรนาสวาว่าลางสุพุทธทางชิตังวัชิราเทนสะสมุททาง สุราภิตาพาตโลวาตวัตเสตเตยท่มันโตยัสัตติโนกาและกัญชาพิสมาอาตุลาทานาเวคาสาเวปจ,จิตติสุจิตตะปนาราโทนมุจิสหาหะตตันจะปริปุตานางสาวเทเวโรจะมะนากา,สาเสนาราพระลิเสรนางราหูพระธกมุปากาามุงสมโย,ยทานิพาทานเตพิขูนางสะม,มันติงว่านาง โจัดปาตเทเวปัทวีจัเตโชวายโยตขากมุงวัลลุนาวัลุนาเทวาโสโมจ่ยยาสัสาสหเมตตากนุกายิกาคูเทวายัสสัตติโนทัสเตเตทากายยาสเพนานัตโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสัตติโนโมธมานังวิกามุมิขุนังสมนติงวังเวทูจเทวาตาลีจ่าสมาจเตวยะมาจันทะ สุปนิสาเทวาจันทมาคูรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรักิาาาากาาาาตานักันตานิปุรักิตาอาคุมันทววาหากาวสุนางวัตโลเสสุปกาปุริทักโกทเศเตทสกายาสเทนันตโตนิโนยที่มันโตชุติมันโตวันว,วันโตยาสติโนโมธามานางมิการมุงพิขุนางสมันติงว่านางอาหาภูสหาภูเทวาชาลามาคีสิขาลีวะอธิการจโรชาจจอุวา บุพานิพาสีโนวารุณาถาธรรมาจจะจิตาอาเจนิกาสุเนยยลุจิลาครอาคูวาสวัจีโนทัสเสเตทากายาสเพรนนับปีิโนยที่มันโตชุดที่มันโตวันนี่ันโตยะสัติโนโมทมานางพิการมุพิขุนางสมานติงว่านางสานามหาสมานามนุษสมนุษสุดตมาคีกบปทูสิกาครอาคูมโนปทูสิกาหาคูหาลโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสติโนทัสเสตธาทากายญาสเพนะนับตัวนี้โดยที่มันตัวชุดที่มันตัววันมันตัวยัสติโนโมธามานังอภิกาโมภิกขนางสามันติงว่านางสุกาอารมหาลูนาอาคูเวคานาสาตหาโอทาตะเคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขานาสัม พามัตาหาละคาชามิสกาใจยสาสัตติโนท่น้ยังอาคาปัจจุโนโยทีสาภาวิวตสาติทาเสทเตทธทาากายาสาเปนานับตัวนีโนอิทิมันโตชุติบันโดว,วันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานาังพิการโมวิขูนังสามาติงวะลังเขมิยาสุติจายามากาันสกาใจยาสัตติโน ข้าพิารา,ามาเสถโถโชติมานอาสวานิมาลติงอาคูอาถาคูปลารณิมิตาทัศเตเจทัากายาสเพนานตัตโตนิโน,โนทิมันโตจุติมันโตวันวันวนตโตยะสัตติโ,โมโทมานาังอภพิการมูพิขูนางสาวม,มันติงว่นนางทัศเสเตเทวานิการยา,าเสเพน,นานาตัตโตนิโน,โนนามันวายเยหะอาสองเยเยจันเขสติสาสาหาปวุฒธชาติมัคคีรังโอคาตันนาตระวังคาเขโมคตาลังนาถังเจถังวัตถิกาสีจังสุหามปอนมโตจับุโตทิมันโตสหัต สันนังกุมาโลติโสจัสโสปะคะสมานติว่าังสหะปโลกานังมหาภามัททติตติปันมนลชิติมันโตพิเภะกายโยยัสติโสเทเสทอิสราอาคุปันเจกัสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคา ปะหาลิตาปริวาเตเต,เตจตเเเเตัสเพอภิกันเตถิงเทเทเวอภพามะเกมาลเสอภพิการมีตัตักันหาตัมาที่ยังเอถากันหาทารตาตาลาเคนะพานามัตุวนนอนอมันตาปริวาเลธรโมวมุจิงเกโกจิงดังอิติไตธรรมหาเสนุก,กันหาเสนาเปตยีปารินาตาลามหาจัตสลังกัตวาเพระวังยะถาปวุสโกเมถยชะนะยันโตสาวิต ชุกโกตานาโสปจุปฮาวันติสุปาโสอัตย mm ังวัเสตจัตวาังยายะวกิศตวาจตุมาตโตอมดียาสัตถาตาวะเกล้นเนื้เตมานะเสนากัมตาเตวิชานาเตโกเตจัคบะมังตุตวาพุทธสาตันังวีตาลกัยปะกามุงเนตังโลหมีทิยุงสัพเพวิจิตาสังฆามาพยาติตายะสัตติโนุาทรันติสหะปูเตหีสาวะเกเตสุเทนาติบทสวดที่สิบเอ็ด สวดมังคลาสุดตังอเศวนาจะพาณานางปฏิจ ana เฉส่วนาปูชาจะมุยานางเอตมังกรตนังปฏิโรปเทวโสจะมุเพปะรีบุตตาอัตสมาปฏิเอตมังกรุตังพา พาหูสิจันจัดสิปนจะวิเยสุสกตสุมาสิจายาวใจอิตมังโรุตนามาตปิจูธานาอุตราังหูนวกกกัมมันตาอิตมังมุตมังานัจทำรมิเจจายจากการนัจสังอนวัชานิกรมณีอิตมังมุระลิวะตปปามัจจตาปานัจสังยมอปมาโนจะทรมิสุอิตมังมุตนางการตัววิรตจะทงที่กะตวิจตากาเลนะธรรมตวนาอตังมุตระโตจะโสวจะตสตาตมานาณัตสนากาเลนะธรรมจักกจจายตมังมุุตระตโพจะพามิัจริ ตนนั้นนี่พานาจัชกิยาจะอิตามังมรุตนังพุทธนตะโลกธรรมเมวิจิตังยะตานักปติยะโตกังวิละชังเกมังอิตามังมุตุตัมอิตานิชานิกะตะวะรอาสัมภะสัมภะราชิตาสัมพะตะโคจิเชนจันติตันเตตัมังกะลมุตัมันติ บทสวดที่สิบสบทสวดรัตนปาลิศยันคิจีวิจังอิชาวาหุลังวาสเกวายังรัตนังปริตังนโมสัทังอะติทัคเตนิธรรมิทพุเตรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุนติขนตุแคยังเวลากามันติเตมณีจังยัสังยาสเครยมณีสมาอิโตนาเตนะธรรมีนะสมณสีจิธรรมิธรรมีรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะส่วนติโกตุเยบุคะ อัตาปาสตาตักปัสตาาจตานิยตนิยุคานิโหติเตทักสิเนยะสุกตตาสาวกเอเตนีทินานิมหาปาลานีธรรมปิทากไกรัตนังปณิตังเอเตนัสเจนะสุวันติโหตุเยสุปยุตตามัสทสาคะเพนานิการมิโนโคตชาสันนำหิเตปฏิปตังหมตังนีเลยหักขันตามุดานิคุติงคุชนาไมไนธรรมปิทากไกรัตนังปณิตังเอเตนัสเจนะสุวันติโหตุคีนางบุรนางนวังอาทิตัมวังวิตตตา ติตายติเกวบวัตมิงเตพีนาวิชาอุบุติชิชันธาน,นีพันติศรัยเยียทายยัมปฏิโตยจมบีตังเขราตนางปดีตังเอเตนัจเจนาสุาสวรนติโคน,นปูบทสวดที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสหวันอัตตาวะฮาเวชิตตังเสยโยจายายังอิตลาปชาอัตตาทานตัดสาโปตัดสานิจังสัญญาตัจาริโนเนวะ เทโวมานาคัมพะโพน,นะมาโลสหาพาม,มุนาชีตังอะปะชีตังกะยีราตะขารลูปัสสาชันตุโนบทสวดที่14บส่ทสวดเกสปุตตะสูตรภาสิตามิจังเตนะพระวตาชานตาปัสตาอหารหันตาสัมมาสัมพุเทนะเอธาตุมเหมานุสเวสะเวนะมาประรัมมะปะยายะมาอิติกิยายะมาปาคีกะกะ สัมปทานีนะมาเหตุากกะเหตุมาณยะคะเหนะมาอาการะปะวิลิวิตักเกนามาที่ติยาิาญากขันติยามาพัทรลภูตายะมาสามโนโนคลุยะทาตูเมเหตตนาวัชาเตยยะธาอิเมธรรมะอากุสลายอิเมธรรมะชนวะอิเมธรรมา,า,มมาวินยยฆะละ ติตาอีเมธรรมมาสมันตาตมาทินายอัต <porte médico> ิญาณยะสุขายะสังวัต <aki> ติอัฏะตุมเมเหปัจชาเตยยะทะตมยะทาตุเมเหอัตนาวัชชาเตยยะทะอีเมธรรมมากุสลาีเมธรรมมาอนัวชอีเมธรรมมาวินยุปัสสันไทยเมธรรมมาสมันตาสัมมทินาอิตาญาตุขายะสังวัตติอัฏะตุมเมเหอุปะสามปัจชะ นีหฮะเนยยาถาติบทสวดที่สิบห้าบทสวดอุปะเนยยาสูตรอุปนิยติชีวะตะมัดปมายงชะลูปานีตัดสะนะสันติตานาเอตังมะยังมรณนเขคมมโนบุญญานิกะยีลาถาสุขาวะนิบูญปะอุปนิยติชีวะตะมัดปมายังชะลูปานีตัดสะนะสันตาณาตานาเอตังมะยังมรณนเข็ม คามาโนโลกามีสังปะชาเหตสันติเปโขโยธากาเยนะสังยะโมวาจายะอุจเตจลาตังตัสสะเปตอัสสะสุขายาโหนติยังชีวะาาโมกกะปะกะโลติบุญยังธรมโมอเวลคติธรรมจาลิงธรรมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติเอสาีิสังโสธรรมเมสุจินเนนะคุคติ ชาติติตามัจจาลีสัพเพสังคารานิจทะยะธาปัญญายะปัิสติอัตถินิวินทุเขตสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขาปัญญายะถาปัญญายะปฏิอัตินิวินทุเขตสามะโควิสุทธิยาสัพเพธมานตติยะขาปัญญายะปติอัตินิวินทุเขตโคมัตาสิทุยาบทสวดที่สิบหกบทสวดอปัจจนะกาชาโดกอปัญนะกาถา นาเมเกอุตุยางอาหุตติกาเตเอตัทัดยาญาเมทวีตังขัดเถยยญอปัตตตังพาหุงเวแตนางยันติปัจนาวานิจะอารามุตุกตยานนมัสสามิยะติตาในตังสุขณามังเหตังในมสัมมุตตบังในตังสุขณาบคามาสวะคูกาปมุตติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังฆัตจะสราดังกัโต จัตตาลีอริยสัจินนต์มบัตฑะบัญญาญปัสสินทุกขังทุกขสมุทปานังทุกขะตตุลเะวังอาเยปชะกังทุกขุปัตตนาขิมินังเอตังขโสนังเขมังเนตังสมุตตะมังเนตังสมุทกามะตะวะนุูขาปมมุจติบทสวดที่17บทสวดพัทเทกะคาถาอาติตานาวาคะเมยย่านับปักกินกังอนาคตังบุคคลไม่ควรคำหนึ่งถึงสิ่งร่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งไม่ว่าถึงยะถาตีนตามปะหีดันตังอับปัดดันจะอนาคตังบุตร สิ่งใดร่วมไปแล้วสิ่งนั้นอันลับไปแล้วสิ่งใดยังไม่ถึงอันนั้นยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมบางตัดตัตัวิปัสสติอสังวิรังอสังกุปันตังวิหางมะฮาลูขเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คอนแทงในทันนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทันนั้นเนื้อให้ปุกปงเถระอาเจวะกิจามาตัปปังโกอัญญามรณงสุเวพึงทำความเพียนเสียวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้เน้ะ นายีโนสังคารันเตนะมหาเสนโนมาจูนาเพราะความผัดเพียงกับมุจลาผู้มีเสนายใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมัตันติตังตังเวพัทเทกาลันโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเบียนไม่เกียดทั้งท้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้และ บทสวดที 18, 18. Ite, ่18บทสวดพิกคณะปัจเจกฆราชราฉลาธโมหิรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลงพ้นความแก่ไปไม่ได้พญาที่ธรโอห์พญาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลงพ้นความเจ็บไข้ไปได้มรณะนังตาโมยมรณะนางอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงพ้นความตายไม่ได้สเปหิตเมเปหิมะนาเปหินานาพวินาพารูเราจะเว้นเป็นต่างทางต้องพัดภาคจากของละของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมมาถักโกมีกรรมมาายาโทกรรมมโยนิกรรมมาพันธุกรรมมาปฏิสาราเราเรมีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่ไม่อาศัยยังกรรมบางกิชามีกฤยาดังวาปาปะกังวาตัสทายาทาวีมาเราทำการอะไไว้เป็นบุญรืเป็นบาปเจอเป็นทายญาเราเจอต้องรับผลกรรมนั้นสืบสไปเอวังอามเหฮิอภิษฐกปัจเจเวคิดตับทงเราต้องหลายคนพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวดาอุจแนยชาคาถาถูกกาปัตตาเจนิทุก้าพยาปัตตาเจนิพยาโซกับปัตาเจนิโซกาโหตุสภพเพเป็นนิโเอตาวตานะมีสัมปัตมุจยสัมปัตตภโยวันนุบุตสัมปะตัมติยาทานังทานังถูตากายาสังักตุสัมปทาเบานาภิรตาโหตุคเตเทวตากตาสีพุทธาปลาปตาปเจกกนเอมกังอาหารตานังจิเจนะะขันพนามสัปโต บทสวดที่20บทสวดเทวตาปฏิทานาคะหายาเตวตาสัติวิหาและวัตถินิทุเอกเลพอิกเลยเติงเตหิตาทำไมเไดนะเพราะอันปุูทีราตุดิงกโลแต่วิรามันเะเลเตละเจมจานาวาการเจวิกสาราิคานาณปฏิกบลกาคาจะมเตเนนี่เาจะอิศราสรรมมุตาตุกตวเตชาพุเยติเป็ตตมลกเลชะตาตะวปปติกานิยานิกาธรรมลังปกิจเตตะเพปุทุกรกุณสุตัยังคาตมจียังปตังนโมธรรมะทาละจมุกกาสังโกสุมาละันโกวันหาดย่ใจเยใจอมรักตุส ววน้องธรรมจารีโอวุติตาปุกนยยาธรรมเอ,อริยปเวทิเตบทสวดที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดปาตป่ตินาคานาบุญญาณิธานิกตัดสายญาณันญาณิกตัดนิเมขอตัดทั้งหลายไม่มีที่สุดได้มีประมาณจงเป็นส่วนผู้มีบุญข้าพเจ้าได้ทำเด่นสัจบางกิโนโหนตัวสัปปตานามามกาและบุญนือไห่อื่นที่ขาเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาะไม่หางมาตาปิตาทโยคือชนเราใดที่เป็นรักผู้มีคุณมีดาิดีของเจ้าเป็นต้นที่ถานเม เมจาญะติถาวาอันเยมันญาะตะเววินิโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นและแม่ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นๆที่เป็นกลางตัสต,ตาตินลันติโลกัตสมิงเตเกุมมาจตุโยนิกามีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดอ,อยู่ในภูมิสารเกิดอ,อยู่ในกำเนิดสี่ปัจเจก,กตุโวกาลาสังสารันตาพระวาพระเวมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ญาติเยปฏิทานามเม รเราได้ทราบในการบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันเตายยางขอสัรร่งนั้นจงอนุโมทันเองถู่เยปียงนับประชานันตีขอสัตข้อสัตรเราได้ย่อมไม่ทราบในการส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตต่างนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้นไม่ยันทีนาน,นิบุญญาณนิอนุโมทานาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสเพสตาตาทาหุนตุก ขอแต่ทั้งพวงจงยามมีเวนเอาเวลาสุขชีิวิโโนจะไม่ถูกเสมอเธอเคนับประันจะตามโปรตูและจนถึงทางอันกรมเถิดเอตตาสารที่จะตัางสุภาขอความหวังอันดีของแวบเหล่านั้นจงสาําเร็จเถอ